ทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี โคลาโบนะครับผม เปิดหัว ไอ ดี แรกเลยนะสำหรับโคลาโบแรกของปีก็คือ ไอ ดี สอง ไอ ดี โคลาโบนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเปิดล่าโคลาโบใหม่เป็นโคลาโบศึกคนชนเทพสามนะ เว้ยเปิดต้นปีมาก็ เป็นคู่เทพเลยนะเป็นรอบแรกเลยนะที่ เป็นแบบคู่เทพนะ ก็มีตัวที่เข้ามาก็มีเนี่ยไอ้กินซีฮ่องเต้กับฮาเดสแล้วก็ เจสล่าและอพอลโลนะ ก็น่าจะเห็นกันแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะพอดีแบบผมรอตู้มันบัฟก่อนนะพอดีแบบ ดวงมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ วันนี้ก็จะมาล่าเป็นทางด้านของ กินซีฮ่องเต้กับฮาเดสนะ มีหนึ่งร้อยแปดสิบใบกับอีก แปดร้อยรูบี้นะครับผม ก็อยากได้นะ เพราะมันเป็น ไอ ดี โคโบนะ ผมมีโพไซดอนกับ โพไซดอนกับเอ่ออดัมแล้ว ไอ ดี นี้ แต่ไอ้บุดดากับแจ็คอะคือผมไม่ได้เล่ไม่ได้ล่านะเพราะว่าตอนนั้นคือผมเลิกเล่นไปนะ ไม่ได้เลิกเล่นนะแบบ ไอ ดี ตั้งแต่ ไอ ดี สองถึง หกคือมันเข้าไม่ได้นะก็เลย ได้ไม่ได้เล่นนะ เล่นแต่ ไอ ดี หลัก ไอ ดี เดียว ไอ ดี หลักก็ได้แค่เกะแจ็คนะตัวเดียว มา หนึ่งร้อยแปดสิบตัว ขอ กินซีฮ่องเต้ กับฮาเดสโอ้โห ฮาเดส มาดีโอ้บาล็อกบาล็อก เออในตู้นี้มันมี แบบว่า อันนั้นไหม เขาเรียกว่าอะไร มันมีตัวแบบโคลโบเก่าๆไหม ไอ้พวกโพไซดอนพวกอดัม หรือว่า เอ่อ บุดดากับแจ็คอะไรเงี้ย มีไหมไหม ปั๊บโอ้โหมีกบ ตอนนี้เป็นเวลาตีสอง เทสเลทนะ โอ้โห ยังไม่หลุดมาสักตัวเลยนะ โคลโปนี้ สับขาหลอกมัน ตัวนี้ดิ โอ้ย มีสามตัวแบบ อุ้ย จินซีฮ่องเต้หลุดมาป่ะอันนี้คือตู้ ไม่เพิ่มเหรียญนะ แต่ผมได้จินซีมา ตัวละครดีนะเท่นะเนี่ย แค่ไหม เอาดีเนี่ยผมไม่ได้สุ่มตู้เลตู้เพิ่มเหรียญนะ หรือว่าตู้นี้มันจะออกดีกว่าวะ อ่ะมี มีสามตู้อ่ะผมสุ่ม หมดเลยอ่ะ ไอ้ทีนี้คือเดือนหน้ามันไม่ได้เปิดอยู่แล้วนะ เพราะว่าเดือนหน้ามันเป็น ธาตุแสงเฮ้ยฮาเดส ได้คู่เทพอ่ะ เอาดี ผมขออนุญาตพรต่อเลยได้ไหม ว่าผมพูดถึงไหนแล้วมาเมื่อกี้ คือแบบพอดีว่ามันอันนี้นะ เอ่อเป็น ไอ้มูลมูลมวยไทยมูลแสงเนาะ ไอ้ดีผมมันก็ ไม่ได้ต้องการนะครับผม สำหรับ ไอ ดี สายโคโลโบเนาะ มันก็เล่นแต่โคโลโบนะครับผม ไอดีเนี่ย เฮ้ยเทสลาครับไออันนั้นออกมาหน่อยดิ โอ้ แต่ผมได้คู่เทมมาแล้วตอนเนี้ย คือแบบ พร้อมลั่นจัด เดี๋ยวนี้เราก็เปิดให้มันสุดไปนะครับผม มาขอพร ฮ่องเต้ไม่งั้นก็ ฮาเดสไป เดี๋ยวนี้เราเปิดให้มันสุดไปเลยนะครับผม ปุ๊บโอ้โห อืม ผมเปิดหมดละ ไป ประมาณสองร้อยตั๋วเนาะที่เราเปิดไป ได้คู่เทพนะ ก็ จัดไปเด็ด มา อินซีฮ่องเต้ให้ดู skill ดิ หัตถ์เทพสายฟ้า เอ้ยหัตถ์เทพสถานฟ้า สร้าง barrier หกวิแล้วก็เพิ่มความแม่นยำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิเฮ้ย มี buff อมตะแล้ว ของแท้จัด skill นี้กรงเล็บมังกร ยกเลิกทักษะอมตะลดต้านทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกวิ โจมตีศัตรูกระเด็นเฮ้ยสร้างความเสียหาย สี่พัน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงในพื้นที่ อันนี้เป็นพีชีพ เออไม่ใช่พีชีพ รอบสังหารบวก เก้าดาวมี ต่อต้านหยุดห้า พีชีพสอง แล้วก็ต่อต้านลงเสน่ห์ เฮ้ยมันน่าคอมโบอยู่นะ เนี่ย อ๋อ รอบสังหารกับ พีชีพ เฮ้ย น่าสนใจแต่ว่าผมเอาต่อต้านหยุดห้าดีกว่า แล้วก็ไอฮาเดส ฮาเดส นี่ ฮาเดสเป็น ไอเดี๋ยว จี ซี ฮ่องเต้ ไฟไหวพริบ ฮาเดสเป็นไม้ว่องไว skill นี้ อีคอส อีคอ ยกเลิกทักษะอมตะ ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรู สร้างความเสียหาย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของ skill ทุกๆสิบวิ เอ้ย skill นี้ติดพิษ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ สิบวิก็หมื่นหนึ่ง อุ้ย ก็แรงนะ แต่ไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่า skill นี้สายสัมพันธ์พี่น้อง เอ่อ เพิ่มอัตราแม่นยำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิ เพิ่มความเร็วการโจมตี สองร้อยสามสิบ เปอร์เซ็นต์ สิบวิ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิ อันนี้ก็น่าจะพีฮีป เออไม่ใช่ เราสังหารบวกเหมือนกัน อ่า ความสามารถเก้าดาวก็เหมือนกันนะ พร เมื่อโจมตีปกติระหว่างการต่อสู้มีโอกาสสูงที่ทำป้องกันอะไร ทำให้ป้องกัน กายภาพเป้าหมาย โอ้ย ก็ น่าสนใจนะ แต่ว่า ยินซีฮ่องเต้มันก็เท่ดีว่ะ เอาเอาขออนุญาตดู กบกันแล้วกัน เฮ้ย มีครบนะ โอ้ มีสามชุด จัดว่าเด็ด จัดว่าเด็ด นี่ กบครบนะ อ่า มา ตอนนี้ เดี๋ยวผมพาไปดู ทีมผมตอนนี้นะ ปัจจุบันก่อน ว่ามันเป็นยังไง นี่ line up ทีมประมาณนี้เลย ผมยังใช้แบบนี้อยู่นะ อ่า ที่ผมจะเอามาแทน ถ้าผมปั้นสองตัวนะ อืม ตัวแทน reset คอมโบหยุดห้า หยุดห้า คอมหยุดห้าตอนนี้ผมยังไม่ได้ค่อยได้ใช้นะ เอ้ย คอมหยุดห้าผมได้ใช้อยู่นี่หว่า ไอ เอ่อ ยอกับอาเนียหยุดห้านะ ผมอาจจะเอามาแทน เดียโบ เดียโบ แล้วก็ เอ่อ มันชื่ออะไรเนี่ย ไอตัวเนี้ย เดียโบ โอลิเวอร์ แล้วก็ เอ่อ มันชื่ออะไร เดียโบ โอลิเวอร์ แล้วก็ไอเนี้ย ไอตรงกลางเนี่ย ผมลืมชื่อมันว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน โดน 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 เดียโบ โอลิเวอร์ แล้วก็อะไรวะ บากิ สามตัวเนี้ย เอาหาตัวออกสองตัว ถ้าผมปั้นสองตัว แต่ผมจะปั้นสองตัวอย่างแน่นอน เพราะว่า มันเท่นะ เผื่อเอามาเสริมทีมเสริมทัพ ให้ทีมเรามันโหดยิ่งขึ้นนะ ดูดิ ดูดิ ถ้าแบบทีมผมมี damage ที่ หนักกว่านี้ก็โอ้ ก็จะเด็ดกว่านี้ แต่ตอนนี้ผมขอเย็กขออนุญาตเช็คกบเก้าดาวดิ ผมมีไหม กบเก้าดาวตอนนี้ผมมีสองตัว เดือนหน้า มันต้องให้ผม แน่นอน หนึ่งถึงสองตัว ผมขอเดือนหน้า หนึ่งถึงสองตัว มาจัดไป ขอแบบลั่นๆนะ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ